สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พามาเดินตลาด รัตนากรครับ ตลาดขายปลีกขายส่ง อีกจุดหนึ่งของอำเภอสัตหีบครับ นะครับ ราคาของวันนี้ บวบ110ถุงมะระ80มะเขือ80 200ก็มี180มะเขือแพงครับตรงนี้ มะม่วง120ข้าวโพด150มะเขือเทศ นะครับ เดี๋ยวผมพาดูข้างในครับ วันนี้ว่าจะมาหาซื้อปลา ซื้อปลาไป นึ่ง หน่อไม้20 บาท ของกินคนเยอะเหมือนกันครับเนี่ย ตลาดสะอาดครับ นี่ขายก็วางขายเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านครับไม่เหมือนตลาดเช้าที่ อยู่ในตัวอำเภอสัตหีบตรงนั้นจะเปียกแฉะไปหมด
นอนไม่หลับก็เพราะหนูนี่แหละครับ
นี่ครับ มีทุกอย่างผัก มีของ
แทนหล่นหมดแล้วนะ
สดอยู่แถวนี้ นี่เป็นไก่ โซนไก่ โซนปลา ปลาส้ม ปลาทู ผมจะมาดู ปลากดกับปลา ช่อน หมู ไก่ก็จะเขียน ราคาไว้ครับ อันนี้หมูครับลิ้น120หมูสับ ขากิอะไรทั้งหมด ผักไปเป็นชิ้น ปลาร้า สวัสดีคุณป้า อุ้ยมาแล้วปลานี่ไงนี่ไงนี่ สวัสดีครับ โอ้ปลาขึ้นราคาแล้ววะ นี่ผมจะมาซื้อนี่170แล้วจาก150ขึ้น170นี่ปลา คัง ผมซื้อปลาคังไปสักตัวเลย กุ้งเท่าไหร่100 400เอาอันนี้หน่อยนี่ ปลากด ประมาณนั่นแหละตัวหนึ่ง เอาตัวหนึ่ง
75 บาท
ตัวหนึ่งนะ
ทำแบบไหน เป็นชิ้น
เอาไว้ไปอันนี้
หรือว่าเอาแต่เงี้ยงออก
ตัวนั้นเล็กไปไหมเอาตัวนี้ตัวนี้ นั่นจะเอาไปนึ่งอ่ะ ใหญ่ไปไหมตัวนี้
107 บาท
ตัวนั้น107 บาทใช่ไหม ผ่าแล้วก็อะไรนะ ตัดเงี้ยงเอา อันนี้ออกแล้วก็หั่นบ้าง
บ้าง ไม่เหนียวนะ เหนียวทำยังไง ไม่เหนียวมาก ถ้าปลาแท้เหนียวเลย ถ้าปลาแท้เหนียว เพราะอันนี้ไม่แท้ ถ้าแท้ไม่ใช่ราคานี้
แพงไหมพี่น้องนะครับ ปลากดครับ
อร่อยอยู่ถ้าอาที่ว่าขายกับข้าวซื้อไปเยอะ ไม่เหนียว ไม่เหนียวมาก ไม่เหนียวนะตัวเอง
เอาไอช่อน
เหนียวกว่าหมูบ้านหมูบ้านอ่ะ
เอาไอช่อนไปไว้อะ
50
ขอจานหน่อยลูก
นี่ใส่นี่เลย
นี่เลย ใส่ไว้ มันถูกดีครับถ้าข้างนอกแพง แต่ขึ้นราคาแล้ว ดูเลยครับ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ที่ยาก ตัวเล็ก เอาตัวนั้นสามตัว
211เป็น210เป็น100พอดีกบ50หมูป่า50
แมงดาตัวละ25 บาท รวมถุงให้หน่อย ได้ครับปลาเดี๋ยวพาไปดู ก็มีปลาส้ม ปลาดุก ปลาส้มโลละ80ไข่ปลาครับ มีไข่ปลาด้วย อันนี้ไก่ครับ ไก่ ตัด60ฝั่งทางนี้ก็เป็นเนื้อครับ ครึ่งโล50โลละ100เนื้อ หาซื้อลอตเตอรี่อยู่ นี่ครับรางวัลรางวัลรางวัล มี904ไหมครับ
04
04มีแต่6มี903เนาะ603 004อยากได้904เด้904ไม่มี หมดแล้ว จะไปหาเจ้าอื่น โซนผักโซนผลไม้ครับ อันนี้คือบรรยากาศในตลาดรัตนากรครับ ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามี โดมครับ มาซื้อสินค้าของแห้งของ ชำของ ของสด ผัก มีทุกชนิด ผักมีทุกชนิด ปลามีทั้งปลาน้ำจืดน้ำเค็ม ปลาทะเลก็มีครับ 85 บาทครับหอมแดง ครับก็ขออนุญาตลงไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ พามาเดินตลาดครับวันนี้ ตลาดรัตนากร กับพี่น้อง พบกันใหม่ คลิปหน้า ขอความสมบูรณ์พูนสุข โชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกท่าน เมื่อเช้าจุดธูปได้904ครับ วันนี้วันเกิดในหลวงร10ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยด้วยกันสวัสดีครับ